วันนี้เราจะข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปตามหานกอพยพกันครับ มีนกให้ดูหลายชนิด และเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลุ้นนกหายากด้วยนะครับ
แต่เรา
ต้องรีบกันหน่อยนะครับ นกอพยพอยู่ไม่นานครับ จะอพยพกันต่อแล้ว เราจะไปกันที่เกาะแสมสารกันนะครับทุกคน ระหว่างทางเดินเนี่ยมีนกตัวนึงเกาะอยู่หน้าสีส้มๆตัวนี้คือนกนางแอ่นแปซิฟิก ยังไม่ใช่นกอพยพนะครับ แค่อยู่ประจำแถวนี้เป็นนกประจำถิ่น เรือมีรอบเร็วสุดตอนเก้าโมงนะครับ เรากำลังจะข้ามไปดินแดนของนกอพยพครับ ถึงแล้วครับทุกคน นกอพยพสามารถอยู่ได้ทุกที่บนเกาะเลยนะครับ ตัวแรกที่อยู่ตรงใกล้ๆท่าเรือก็เจอแจ็คพอตครับทุกคน ตัวนี้คือนกจับแมลงคิ้วเหลืองนะครับ เป็นนกที่อพยพมาไกลจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ถือว่าหายากครับตัวนี้ ศาลาบนเกาะเต็มไปด้วยชนิดของนกครับ บ่งบอกแล้วล่ะครับว่าเกาะนี้เนี่ยคือดินแดนของนกอพยพอย่างแท้จริงครับ เรียกได้ว่าเป็นที่ที่มีนกอพยพเยอะที่สุดในประเทศไทยของเราเลยก็ได้นะครับ นกชนิดต่อไปก็อยู่ไม่ไกลกันมากครับ ตัวนี้คือนกคัดคูพันธุ์อินเดียนะครับ อพยพมาจากประเทศจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับนกชนิดต่อมากำลังหากินแบบไม่สนใจอะไรเลยนะครับ
นก
เพราะว่าน่าจะหิวมากๆครับ คงเหนื่อยอพยพมาไกล คือหนึ่งในทีเด็ดคือนกจับแมลงหลังเขียวครับกำลังจะกลับจากภาคใต้ของเราไปประเทศจีนนะครับ บนเกาะจะมีสัตว์เลื้อยคลานอยู่ตัวหนึ่งคือแย้นะครับ คล้ายๆกิ้งก่าแต่เดินอยู่ที่พื้นครับ น้ำทะเลบนเกาะใสมากๆนะครับ อากาศร้อนสุดๆครับ ก็เลยมานั่งพักกินข้าวดูนกที่มาเล่นน้ำนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีนกมาเล่นเลยครับทุกคน เดินหานกกันต่อนะครับ นกตัวต่อมาที่เกาะอยู่บนยอดตัวใหญ่ๆ ตัวนี้คือนกตะขาบดงนะครับ เป็นนกที่เห็นได้ชัดเพราะเหมือนทาลิปสติกสีแดงนะครับ และอีกหนึ่งนกอพยพที่ไม่ใช่อีกานะครับ ตัวสีดำๆตัวนี้คือนกคัดคูแซงเซลครับ เพราะว่าตัวเล็กกว่าและมีนิสัยที่น่ารักกว่าเยอะ นกชนิดสุดท้ายของวันนี้เป็นนกอพยพที่เจอไม่ง่ายเลยนะครับ คือนกคัดคูเหยี่ยวอกแดง เป็นนกที่ขี้อายไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยนะครับ แล้วเราก็ต้องกลับแล้วนะครับ เพราะรอบเรือสุดท้ายคือสี่โมง นี่แหละครับคือดินแดนของนกอพยพ